ดวงวันพุธที่ สาม เมษายนค่ะ วันนี้ดวงดีที่สุดเป็นคนที่เกิดวันอังคารค่ะ วันนี้จะได้เงินจากการทำงานการทำธุรกิจนะ รวมถึงเพื่อนร่วมทีมก็ให้ความร่วมมือในการทำงานดีมาก ทำให้เราอะวางแผนงานอย่างเป็นระบบระเบียบ มีขั้นตอนที่ชัดเจนค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ คิดมากในเรื่องภาพลักษณ์ของตัวเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะสิวขึ้นก็ได้ ก็เลยกังวลจะไปหาหมอที่คลินิกดีไหม บางคนก็คือคิดในเรื่องศัลยกรรมเลยก็มีค่ะ แต่ว่าค่อยๆคิดไปนะคะ ยังไม่ต้องรีบต้องร้อน เพราะว่าเทคโนโลยีใหม่มันกำลังจะเข้ามาค่ะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ธุรกิจการงานประสบความสำเร็จดีมาก แล้วก็หัวหน้าก็ให้การต้อนรับ support เราดีมากค่ะ ลูกค้าก็รักด้วยนะคะ ส่งงานให้เราเรื่อยๆเลย แต่ว่ามันทำให้เรามีข้อเสียก็คืองานมันก็เลยจะมารุมมาสุมที่เราอยู่คนเดียวค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คิดในเรื่องการโยกย้าย การซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้ออสังหาต่างๆค่ะ อยากที่จะให้ชีวิตมีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็มีคิดด้วยนะคะว่าจะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ ช่วงนี้ก็เลยจะคิดในเรื่องการพัฒนาตัวเองอะไรใดๆก็ตามค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ มีความคิดมากค่ะ แล้วก็ความคิดยังเป็นรูปแบบสเปะสปะอยู่ ยังไม่ได้เป็นการวางแผนหรือว่าคิดแบบเป็นระบบค่ะ ช่วงนี้อยากให้คุยกับใครสักคนที่เราไว้ใจค่ะ จะเป็นเพื่อนสนิทก็ได้ เป็นจิตแพทย์ เป็นที่ปรึกษา หรือว่าเป็นหมอดูก็ได้ค่ะ เพื่อจัดระเบียบความคิดของเราให้มันเป็นระบบมากกว่านี้ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ มีเกณฑ์ที่รถจะเสียต้องซ่อมนะคะ แล้วก็จะซ่อมหนักพอดูเลย หรือว่าเป็นช่วงที่เราต้องจ่ายค่าประกันรถก็ได้ค่ะ แต่ถ้ารถเป็นอะไรก็ตามอะให้ซ่อมในช่วงนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่าเราจะเจอช่างที่ดี แล้วก็จะเจอคำแนะนำที่ดี เราอาจจะต้องจ่ายเงินเยอะสักหน่อย แต่ว่าจ่ายแล้วมันจะจบค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ มีรับงานมาทำเยอะมากๆ ก็คืออยากถามให้มั่นใจอีกทีนึงว่าคือทำงานไหวส่งมอบงานตามกำหนดเวลาได้ทันจริงๆใช่ไหมค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราจะมีความเครียดที่สะสมในใจลึกๆของเราที่มันจะแสดงออกมาตอนหลับ เช่นนอนหลับไม่สนิทหรือว่านอนฝันร้ายค่ะ ให้จัดการเคลียร์ความคิดตัวเอง เคลียร์ความเครียดตัวเอง แล้วก็อย่าทำงานเยอะเกินไปค่ะ